สวัสดีค่ะ พาดูปลากัดจตุจักรราคาถูกถูกตัวละ 10 บาทถึงตัวละ 100 บาทค่ะ เริ่มต้นที่ปลากัดยักษ์ตัวเมียตัวละ 40 บาทคละสีคละลาย ปลากัดยักษ์ตัวผู้ตัวละ 70 บาทโทนสีส้มโทนสีแดง ปลากัดหม้อตัวละ 10 บาทตัวสีดำมีให้เลือกอย่างจุใจ
เลือกตัวไหนดีนะ
ปลากัดหม้อมาเลตัวละ 20 บาท ดุใสกัด 3 ตัว 50 บาท 8 ตัว 100 บาท ปลากัดยักษ์สวยขึ้นอีกหน่อยตัวละ 100 บาท ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ปลากัดป่าตัวผู้ตัวละ 80 บาท ตัวนี้ปลากัดป่ามหาชัย ตัวนี้ปลากัดป่าเบญจรงค์แดง ตัวนี้ปลากัดป่าเอเลี่ยนราคาตามถุง 100 บาท
Okay.
ตัวนี้ปลากัดป่าเบญจรงค์เหลือง มองผ่านถุงยังสวยเลยค่ะ ปลากัดฮับมูลตัวเมียตัวละ 20 บาท ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวสีแดงค่ะ ปลากัดฮับมูลตัวผู้ตัวละ 30 บาท ซื้อ 4 ตัว 100 บาท
ว้าว ราคาจึ้งมาก
ในแต่ละถุงก็จะเป็นสีทูโทน ถูกและดีสวยด้วยค่ะ
Okay.
ตัวนี้หางสวยจัง
ปลากัดจีนหางยาว ตัวละ 10 บาท ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำเงินและสีแดงค่ะ ตัวนี้ก็สวยใช้ได้ ปลากัดคราวเทลตัวละ 10 บาท ปลากัดสายพันธุ์นี้จะเป็นปลากัดหางหนามค่ะ ตัวนี้ก็ดีดมากๆ ปลากัด Half Moon Double Tail จะเป็นปลากัดสองหางตัวละ 40 บาท ตัวนี้สีแดงชมพูสวยมากค่ะ ตัวนี้ก็สีชมพูแดงน้ำเงิน ตัวนี้ก็สีแดงหางใหญ่ ตัวนี้สีน้ำเงินมีติดแดงเล็กน้อยค่ะ
Okay.
ปลากัดดราก้อน หรือจะเรียกปลากัดมังกรตัวละ 40 บาท เกล็ดดูหนาเคลือบเงาดูสวยดีค่ะ ปลากัดคอปเปอร์ตัวละ 20 บาท สวยคละสี มีให้เลือกมากมาย ปลาตัวสุดท้ายก่อนจบคลิป แผงตัวบนตัวละ 60 บาท ถูกรสชาติอร่อย พอบดออกมาก็จะได้ตัวยาวๆแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ